ดีจ้าทุกคน วันนี้เนาะพี่กุ้งนางก็เรียกว่าเหมือนล้างตู้เย็นเลยนะคะ วันนี้จะทำอาหารที่เบาท้องหน่อยค่ะทุกคนก็มีผักอะไรที่เหลืออยู่นะคะ ซื้อมาประมาณอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์แล้วนะบางอย่างอะค่ะ วันนี้พี่กุ้งก็เนาะอยากจะเก็บพวกนี้ค่ะ ก็มาทำเป็นอาหารมื้อเย็นนะคะ เบาๆนะคะ พี่กุ้งก็จะทำอ่าเรียกว่าเป็นสลัดคลุกนะคะ ทุกคนก็ได้กะหล่ำปลีมานะ พี่กุ้งก็ใช้แค่ไม่ถึงหัวนะคะ ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก็ยังไม่หมดนะคะ อันนี้ก็คือเอาของเก่าๆนั่นแหละค่ะ รีบมาทำกินกันเย็นนี้นะคะ พี่กุ้งก็จะเอาไปแช่เบกกิ้งโซดาหรือเกลือก็ได้นะคะ ทุกคน แล้วก็เอามาหั่นให้บางที่สุดนะคะ อันนี้อยู่ที่เราชอบเลยค่ะว่าเราจะชอบบางชอบหนาเนาะ แต่ว่าบางมันจะทานง่ายแล้วก็เวลามันคลุกมันจะเข้ากับเครื่องนะคะ ของเราเครื่องน้ำราดนะคะ ซึ่งวันนี้บอกเลยว่าพี่กุ้งก็ซื้อสำเร็จมาละค่ะนะ เดี๋ยววันไหนอ่าพี่กุ้งจะทำเหมือนโคสลอยของ เค เอฟ ซี อะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ วันนี้เอาง่ายๆไปก่อนนะคะ ก็เนี่ยค่ะ พี่กุ้งก็จะหั่นประมาณนี้แล้วก็แครอทนะคะ อ่าระวังมือหน่อยนะคะทุกคน อ่าพี่กุ้งก็ใช้ไม่หมดเหมือนกันค่ะทุกคน นี่อุตส่าห์เคลียร์ตู้เย็นแล้วนะ ก็ยังใช้ไม่หมดนะคะ เอาแค่แบบ เออเนาะ ให้มันมีผักหลากหลาย แต่วันนี้พี่กุ้งไม่มีผักใบเขียวนะคะทุกคน มีแค่นี้ก็แค่นี้นะคะ ก็เนาะ ก็อยากจะให้อ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ก็คือกินอะไรที่มันทำให้ท้องเราย่อยง่ายนะคะ แล้วก็อ่าสบายท้องค่ะ ทุกคนเราก็ต้องมีโมเมนต์แบบว่ากินธัญพืชกินอะไรบ้างนะคะ เออเราก็ต้องมีกินแบบหลากหลายนะคะ ทุกคนเนาะ ก็เนี่ยค่ะ พี่กุ้งก็จะหั่นเล็กๆอย่างเงี้ย เหมือนทำโคสลองเนี่ยนะคะ เดี๋ยววันไหนนั่นแหละ เดี๋ยวพี่กุ้งเนาะจะทำให้ทุกคนดู ซึ่งทำง่ายมาก และที่สำคัญอร่อยด้วยนะคะ ถ้าเราซื้อในเอ่อที่เราไปซื้อไก่เนี่ยนะคะ บอกเลยว่าได้นิดเดียวแล้วกินไม่สะใจทุกคนทำเอง แบบโหได้เยอะมากๆค่ะ แล้วที่สำคัญอร่อยค่ะ ใส่ตู้เย็นน่ะเนาะ เดี๋ยวไว้ทำให้ดูนะคะ อ่าในพี่กุ้งหั่นเล็กๆแบบนี้แล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเยอะเกินนะคะ ทุกคน เรากินแค่สามที่นะคะ พี่กุ้งก็กินน้อยหน่อยนะคะ แล้วก็พ่อลูกเขาก็คงจะจานใหญ่ๆนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ พี่กุ้งล้างมือเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เอาแบบบ้านๆเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพี่กุ้งพักไว้ก่อน แล้วก็องุ่นค่ะ ซื้อมาหลายวันมากแล้ว จนก้านมันเหี่ยวแล้วค่ะทุกคนนะคะ แต่ว่ามันหวานนะ เออ มันไม่ใช่เป็นองุ่นไร้เม็ดนะคะ เป็นองุ่นที่มีเม็ดนะคะทุกคน แต่เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน นะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งต้องหั่นนะคะ เพราะว่ามันเม็ดมันจะใหญ่ มันจะไม่เข้าเนื้อนะคะ เวลาเราราดน้ำ อ่า เขาเรียกอะไรอะ ราดน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นนะคะทุกคน อร่อยมากนะคะ เราจะต้องผ่าครึ่งมันนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเอาเม็ดออกก็ได้ค่ะ เออ นะคะ หรือเอาออกหน่อยก็ ก็ได้นะคะ แต่กินทั้งเม็ดได้ยิ่งดีค่ะ เพราะเม็ดมันมีประโยชน์นะคะ อันนี้พี่กุ้งเอาออกบางเม็ดนะคะ ที่มันใหญ่มากๆอะค่ะ นะคะ แต่ถ้าเราทำให้ผู้ใหญ่ทานด้วยเนี่ย เราก็ไม่ต้องเอาเม็ดก็ได้นะคะทุกคน อ่ะ พอพี่กุ้งหั่นอันนี้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ อันนี้คือไม่ต้องทำให้ดูนะคะทุกคน อ่ะ ข้าวโพดที่เราต้มแล้วเราก็มา อ่ะ ให้เป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยค่ะ บิมันนะคะ เนี่ย อย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็มีถั่วลิสง ต้มนะคะ แล้วก็มีมันค่ะทุกคน คือมีอะไรที่อยู่ในตู้เย็นนะ อันนี้พี่กุ้งซื้อจริงๆพี่กุ้งซื้อสำเร็จที่เขาต้มมาแล้วล่ะค่ะ แต่พี่กุ้งก็เอามาแพ็คนะคะ เอ่อ ใส่ตู้เย็นเป็นแบบกล่องอย่างเงี้ยค่ะ อ่า มารวมๆนะคะ เนี่ยใส่อย่างนี้ก็ เราสามารถทำกินได้ทุกวันค่ะ โดยเราไม่ต้องไปปิดกล่องนะคะ ทุกคนไม่งั้นเดี๋ยว อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเสียง่ายนะคะ ถ้ายังไง ถ้าคนอยาก แบบอยากเก็บกินไว้เราก็ใส่ถุงแล้วก็แพ็คใส่ฟรีซก็ได้ค่ะ นะคะ อ่ะ พอเราใส่จานแล้วนะคะ ใส่ถ้วยของเราแล้วเราก็เอาองุ่นเทลงไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่กุ้งก็จะใส่นี่นะคะ เนี่ยที่เราหั่นไว้เนาะ กะหล่ำกับ แครอทนะคะ จริงๆใส่แครอทให้เยอะกว่านี้หน่อยก็ได้นะคะ เออ พี่กุ้งเนาะ ก็ไม่อยากหั่นเยอะ นะคะ เอาพอแบบว่า เป็นท็อปปิ้ง <laughs> แต่ถ้าเพื่อประโยชน์ต้องให้เยอะกว่านี้นะคะ และถ้าใครมีผักใบเขียวเป็นผักแบบ ผักที่ทานกับสลัดนะคะ นะคะ มันจะไม่เหม็นเหือน มันจะแบบว่า อร่อยเนาะ เราก็สามารถใส่ไปได้เลยค่ะ ใส่อะไรก็ได้ค่ะ ผักผลไม้ที่เราชอบอะค่ะ เราก็ใส่ไปเลย อันนี้ก็บลูเบอร์รี่นะคะ ก็ซื้อมาหลายวันแล้วเช่นกันนะคะ ต้องรีบกินค่ะทุกคน นะคะ มันอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ ก็อร่อยเนาะ ถ้าแบบสดๆอย่างนี้ อ่ะนะคะ พอได้อย่างนี้แล้วค่ะ นี่ โอ้โห ได้แบบ สามคนนี้อยู่เลยค่ะ เบาเลยค่ะ กินแบบท้องนะคะ ไม่หนักแป้งเยอะ และนี่ก็คือน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนสามารถไปซื้อได้ตาม ห้างนั่นแหละค่ะนะคะ เราก็ราดลงไปค่ะ อ่าบอกเลยว่ากินอย่างเงี้ยค่ะ มันเบาสบายค่ะนะคะ มื้อเย็นนะคะ อ่าแล้วเดี๋ยวพี่กุ้งก็ คลุกละค่ะ นะคะ น้ำเนี่ยตามชอบเลยค่ะทุกคนนะคะ มันมันไม่ได้ตายตัวนะคะ อย่างผักอย่างอะไรที่ใส่ผลไม้ใส่ลงไปเนี่ยค่ะ อันนี้ก็อยู่ที่เรา ชอบมากชอบน้อยเนาะก็ใส่ลงไปแล้วทีนี้เราก็ดูอะค่ะ เวลาเรา ซาวไปอย่างนี้แล้วนะคะ อ่าเราก็ดูว่าเออน้ำมันโอเคไหมมันมันมัน มันพอดีกับ ไอ้ผัก ไอ้ถั่วของเราไหมนะคะ อ่าพี่กุ้งรู้สึกว่า มันน้ำมันจะ น้อยไปนิดนึงนะคะ แบบ อยากกินฉ่ำๆนะคะทุกคน อ่ะ พอคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งต้อง ต้องไปเอาน้ำสลัดมาใส่เพิ่มแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ คือจริงๆนะคะ อะไรก็ได้ผักที่เราชอบที่มันกินสดได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น อ่าลวกหรืออะไรเนี่ยนะคะ แล้วก็ ผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวหวานผสมจริงๆมันใส่กล้วยมันจะอร่อยมากเลยค่ะ วันนี้แต่ว่าวันนี้พี่กุ้งไม่มีกล้วยนะ กล้วยเล็บมือนางกล้วยน้ำว้าได้หมดค่ะนะคะ แล้วถั่ววันนี้พี่กุ้งก็ลืมเอาถั่วแดงออกมาจากช่องฟรีซเนาะก็เลยไม่ไม่ใส่ก็ได้มีถั่ว อ่ะ เรียกอะไรถั่วลิสงต้มแล้วเนาะ ก็คลุกอย่างนี้ค่ะ นี่เลยน้ำฉ่ำมากอร่อยมากค่ะทุกคนบอกเลยว่าคืออิ่มนะทุกคนดูว่ามันเป็นอย่างนี้นะทุกคนแต่อิ่มนะเราอาจจะกินกับ คือถ้าถ้าเอาอร่อยนะก็คือกินกับพวกอะแครกเกอร์หรือกินกับพวกที่เป็น snack แบบ กรอบๆอร่อยอร่อย ก็อร่อยนะคะ <laughs> บอกเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เราไม่อยากไปเพิ่มแป้งเยอะนะคะ ก็ได้ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะบอกเลยว่าอิ่มอยู่ท้องจริงๆ นี่ค่ะ วันนี้เนาะมาจัดจานกันค่ะ เรียกว่ากินอิ่มนะคะสามที่นี่อิ่มยันพรุ่งนี้เลยล่ะค่ะทุกคนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กุ้งนางขอบคุณค่ะ